เอฟ ทักษอรเผยคำพูดใส่ศรีริต้า เป็นสองนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเอฟ ทักษอรและศรีริต้าเจนเซ่นและเมื่อไม่นานมานี้ศรีริต้าและกรได้เชิญนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างเชอรี่เข็มอัปสรเอฟ ทักษอรแอนทองประสมใส่ชุดอลังการแม่แอฟถึงกับพูดว่าแม่แอฟอยากกลับไปเปลี่ยนชุดริต้าก็ริต้าก็สบายนะไม่มีอะไรเลยฮ่าฮ่าแม่แอฟอยากเห็นชุดกลางคืนริต้าราตรียาวหางปลาเลยฮ่าฮ่าเรียกได้ว่าเป็นการแซวกันขำๆของสองนางเอกร่วมช่องและยังตรงกับวลีฮิตในตอนนี้ที่ว่างานไม่ใหญ่แน่นะวินั่นเองค่ะไม่นานวันนี้ในตอนนี้ถ้าใครที่เล่น TikTok อาจจะเห็นคลิปไวรัลงานไม่ใหญ่แน่นะวิซึ่งสาวใหม่ดาวิกาเอามา cover ตอนที่ไปงานปาร์ตี้จากกุชชี่จนหลายคนเอามาทำตามกันสนุกสนานพูดกันจัดจ้านทั่วโซเชียลแต่แท้จริงแล้วประโยคนี้ไม่ได้มาจากใหม่ดาวิกาหากแต่มาจากละครเรื่องหนึ่งทางนี้ประโยคดังกล่าวงานไม่ใหญ่แน่นะวิมาจากละครเรื่องตะวันตกดินที่ฉายทางช่องอมรินทร์ทีวี 34 โดยเป็นการพูดคุยกันระหว่างพี่จีไก่สุปราณีและวิยุ้ยจิรานันท์ซึ่งในตอนนั้นวิได้โทรศัพท์ไปชวนพี่จีไปงานกาล่าดินเนอร์แต่พี่จีกลัวว่างานจะใหญ่ไม่รู้จะใส่อะไรไปเลยถามเพื่อความแน่ใจว่างานไม่ใหญ่แน่นะวิซึ่งวิก็บอกว่างานเล็กๆสบายๆคนกันเองทั้งนั้นแต่พอไปถึงงานกลายเป็นพี่จีโดนแกงหม้อใหญ่ใส่ชุดสีขาวสบายๆไปส่วนวินั้นจัดใหญ่จัดเต็มสมงานทั้งชุดหางปลาทั้งเครื่องเพชรประดับประดาจึงทำให้ประโยคนี้เอาไว้พูดเวลาที่เพื่อนๆบอกว่าให้มางานเล็กๆสบายๆแต่กลายเป็นเพื่อนเราที่ใส่ชุดเวอร์วังจัดเต็มจนแขกหน้าเจือนไปเลยงานนี้คนที่ cover ไม่มีเพียงใหม่ดาวิกายังมีต่ายอรทัยปิงปองธงชัยวงมีนหรือกระทั่งยุ้ยจิรนันท์หรือพี่ไก่สุปราณีต้นฉบับของงานไม่ใหญ่แน่นะวิยังต้องออกมา cover เสียงตัวเอง